ช้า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 มาไอว่ามาไอว่ามาไอว่ามาที่ไหนมา
ไปจอดฟีฟ่าถอยหลัง
จอดให้ห่างให้ห่างทางม้าลาย3 เมตร
จอด
มองซ้ายมองขวาว่าง
ข้ามทางม้าลาย รถไฟไปเลยค่ะรถไฟเดินไปเลย
ไปตุ้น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 
เดินเดินเดินพี่ก้าเดินไปค่ะ
อ้าวตามมาลายแล้วนี่
เก่งมากครับ ไปค่ะรถไปได้ลูก
ไปเลย
เลยหนูเลยไปเร็วๆไปไป
ไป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 
เร็ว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 
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มาทางนี้ลูกไปนู่นออกไปตามเส้น
ๆขาตำโพด
ทำไม่ให้เลยไปไป
ไปไปไปเอา
ไปจับไปจับ
เกียร์ตีไปต้มมัน
หนูไปเร็ว
ไปเรื่อยๆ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 เราเพื่อนด้วยเราเพื่อนอาร์ตกูจับไปเอา มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีมเด็กนี่ต้มบ้านซะเลย